ประเด็นแรกครับเป็นเรื่องกรณีที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลังจากที่มีการ อภิปรายไปแล้วนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ทางฝ่ายค้านเนี่ย ได้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทั้งส่วนที่มีการกล่าวหาเรื่องการทุจริตนะครับก็จะมีการตั้งกรรมการ รวมถึงส่งเรื่องให้ ทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ตรวจสอบ แล้วก็ทางพรรคเองก็จะตั้งคณะกรรมการในการ ตรวจสอบเป็นอีกทางหนึ่งนะครับรวมถึงข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้าน อ้างว่ามีการทุจริตนะครับรวมถึงข้อที่มีการบิดเบือนก็อยากให้รัฐมนตรีเนี่ยคงจะมีการให้รัฐมนตรีชี้แจง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ของฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ ในการอภิปรายถึงสามวันเนี่ย ก็สะท้อนว่ามีการอภิปรายในลักษณะที่ชิงไหวชิงพริบ ยังขาดสปิริต การอภิปราย นายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีเนี่ย โดยไม่มีการยื่นถอดถอน เรื่องทุจริตแต่มีอาการอภิปราย และก็ทำให้เกิดความสับสนนะครับรวมถึงการสรุปของ ฝ่ายค้านโดยเฉพาะประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นการสรุปสรุปผลในลักษณะที่ชิงไหวชิงพริบลักษณะเปิดประเด็นใหม่ และที่สำคัญก็เป็นการประเด็นที่ไม่มีการยื่นถอดถอนตัวนายกรวมทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้นะครับก็สะท้อนเห็นว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ย นอกจากสอบตกในการอภิปรายแล้วก็น่าจะสอบตกเรื่องจริยธรรมและเรื่องน้ำใจนักกีฬา คือลักษณะที่ถูกประชาชนมองว่างานที่ถนัดคือการอภิปรายแบบเอาเปรียบนะครับ และที่สำคัญ ทางรัฐบาลเองนะครับที่บริหารมาโดยเฉพาะที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยหนึ่งปีสี่เดือนซึ่งเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณสองปี แปดเดือนนะครับคือสองปีเศษเนี่ย ก็จะเร่งดำเนินการที่จะทำงานในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับรวมถึงทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ขอขอบคุณโพล ทุกสำนักครับที่ให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ครบเทอมสี่ปี รวมถึงสอบผ่านในการอภิปรายครั้งนี้ และที่สำคัญก็สะท้อนให้เห็นถึงประชาชนนะครับเขาไว้วางใจรัฐบาล ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ และก็ พรรคเพื่อไทยเองก็สัญญานะครับว่าจะทำงานอย่างเต็มที่ และที่สำคัญ ก็จะแก้ปัญหา เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องรวมถึงแก้ปัญหาสังคมรวมถึงแก้ปัญหาเรื่องความปรองดองนะครับให้เกิดขึ้นในสังให้ให้เกิดขึ้นในประเทศชาตินะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน และสิ่งสำคัญจากโพล ที่สะท้อนว่าให้รัฐบาลอยู่ครบสี่ปีเนี่ยก็เป็นการสะท้อนอีกทางหนึ่ง ว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เขาปฏิเสธอำนาจนอกระบบในการที่จะล้มรัฐบาล รวมถึงการให้สนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เขาเรียกว่ามาตามระบอบนะครับ แล้วก็ได้อยู่ครบเทอมนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า <coughs> การอภิปรายครั้งนี้ก็จะเกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะจะเป็นกระจกเงาที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของรัฐบาลรวมถึงสิ่งที่ฝ่ายค้าน ได้มีการกล่าวหารัฐบาลก็คงจะได้มีการชี้แจงส่วนหนึ่ง และสิ่งและสิ่งไหนที่มีน้ำหนักนะครับ ที่อาจจะมองว่ามียังมีพบว่ามีมีเงื่อมีมีข้อพิข้อที่ไม่โปร่งใสก็คงจะมีการดำเนินการในการตรวจสอบ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดำเนินการในรัฐบาลที่อดีต หรือจะเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่รวมถึงรัฐบาลในปัจจุบันก็คงจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อทำความจริงให้ปรากฏ เพราะเราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย นะครับเป็นพรรค ของประชาชน และก็ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นการที่จะ ดำเนินการบริหารบ้านเมืองนะครับที่เป็นพรรคแกนนำเนี่ย ก็จะดำเนินการโดยการโปร่งใสนะครับ และก็ตรวจสอบได้